สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยครับ กับช่อง Car toyota By กบเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจครับ ไม่รู้ภาพชัดหรือเสียงชัดหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Toyota นะครับ เพื่อนๆนะครับ ไม่รู้ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะครับ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อเจ้า Corolla Altis นะครับ แล้วก็มีตัว Fortuner แล้วก็มีรถหลายๆรุ่นเลยนะครับ วันนี้นะครับ Toyota นะครับ ได้เอานำรถมาโชว์ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ กว่าพิเศษเลยนะครับ เพื่อนๆ มีหลายรุ่นมีหลายแบบเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ขนาดเอ่อผมยังไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ รุ่นรถต่างๆนะครับ ที่ทาง Toyota นะครับนำมาโชว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Fortuner จี อาร์ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ Fortuner จี อาร์ ตัวนี้นะครับ Corolla Altis จี อาร์ นะครับ แล้วก็อย่างหลายๆรุ่นนะครับ ที่เป็นตัว จี อาร์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆในบูธงานมอเตอร์โชว์นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้เอ่อข้อมูลตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมเห็นคอมเมนต์เดี๋ยวผมตอบให้เลยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ พี่งานมอเตอร์เอ็กโชว์ปีนี้มีสแกน เอ่อ มีสโลแกนขับเคลื่อนความสุขไหมครับ มีครับผม แต่ว่าปีนี้ก็จะเน้น เอ่อ เกี่ยวกับครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเจ้า Revo ด้วยนะครับ จี อาร์ นะครับ ไม่รู้ภาพชัดเสียงชัดมากแค่ไหนหรือเปล่านะครับ ลูกค้าครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆครับ ถ้าภาพชัดหรือเสียงชัดยังไงบอกผมได้นะครับ ก็พยายามต่อไมค์นะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่ฮะ ตรงนั้นก็เป็นยาริสนะครับ แล้วก็ในการเข้าชมปีนี้นะครับ ก็คือใช้สแกนนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ในแอปพลิเคชันในมือถือเรานะครับ นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศภายในงานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวนี้เป็น Fortuner นะครับ Legender นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเอ่อ Fortuner รุ่นปกตินะครับ นะครับ ส่วนรถไฟฟ้าก็จอดอยู่บนทางด้านเวทีนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศภายในงานนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ อยากดูรุ่นไหน อยากได้อะไรยังไง หรือยังไงก็ inbox ทักแชทมาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ที่ผมเคยทำไว้นะครับ นี่ฮะ ก็ปีนี้ผมบอกเลยว่า Toyota ก็นำรถมาหลายเกรดรุ่นนะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ ได้เอ่อดูกันเลยนะครับ แล้วก็เลือกชมกันเลยนะครับ นี่ฮะ เซียนต้าตัวนี้นะครับ สีเขียวสุดๆ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ Fortuner นะครับ ใส่ชุดแต่งนะครับ ถามยันสโลแกน คุณ N <laughs> คุณ N A R U T บอกถามยันสโลแกนนะครับผมถ้าผมอ่านชื่อไม่ถูกหรือไงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น Corolla Cross นะครับ นะครับ นี่ฮะ รถไฟฟ้านะครับ คาดว่ารถไฟฟ้านะครับ เอ่อ ที่จอดโชว์เนี่ย ถ้าถามใจผมนะ ผมว่าน่าจะ น่าจะ เอ่อ ไม่ ไม่ ปีนี้ยังไม่แน่ใจอะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ปีนี้ก็ดีเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยฮะ ตัวนี้กับรถไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ นะครับ แล้วก็มีตรงพวกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูอีกทีนึงนะครับ นะครับผมพาเดินไปดูอีกทีนึงนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเซียนต้านะครับ ปีนี้ก็มีรถมาโชว์ค่อนข้างหลายยี่ห้อหลายค่ายเลยนะครับ หลายค่ายเลยนะครับ ตัวนี้ก็ Fortuner เอ่อตัวนี้ก็เป็นกระบะสี่ประตูนะครับที่ใส่ชุดแต่งนะครับปีนี้ผมมองมองดูแล้วเนี่ย โตโยต้าจะเน้นทางเป็นพวกชุดแต่งค่อนข้างเยอะนะครับคือเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ไม่เคยเห็นพวกชุดแต่งนะครับนะครับของของในรุ่นรถแต่ละรุ่นนะครับปีนี้โตโยต้าก็จะใส่ชุดแต่งมาให้เลยนะครับอย่างตัวนี้ Corolla Cross นะครับ ก็ใส่ชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับแม้กระทั่ง Camry นะครับตัวนี้ก็ ใส่ชุดแต่งมาให้นะครับบรรยากาศในงานก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ปีนี้นะครับรู้สึกว่าบูธที่จะคึกคักนะครับก็จะเป็นพวกบูธรถไฟฟ้านะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นในงานนะครับ ภายในงานนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวเจ้า Veloz นะครับตัวนี้นะครับนี่ฮะ สีแดงนะครับ อยากให้ผมพาเดินไปดูรถรุ่นไหนอะไรยังไงบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเลยนะครับ อยากให้ผมพาเดินเดินไปดูรถรุ่นไหนอะไรยังไงบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเลยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับนะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอ่อทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็นะครับยังไงไลฟ์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ